สนับสนุนโดย TTB All Free กดโอนจ่ายฟรีทุกตู้ทั่วไทย ฝากเงินได้ประกันอุบัติเหตุฟรี จิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง นึกถึงยาจากสมุนไพรจีนต้องจิ๋วเจิ้ง New Corolla Altis Feel it more.
สาวขอความเป็นธรรมไปคลอดลูกหมอลืมผ้าก๊อซไว้ในช่องคลอดจนเหม็นเน่าเข้าห้องน้ำหลุดออกมาช้ำเลือดช้ำหนองร้องสื่อจี้โรงพยาบาลรับผิดชอบความช่วย อดีตตชด.หลอนยาพาเพื่อนไปส่งบ้านปิดล็อกขังข้ามวันข้ามคืนเพื่อนหนีได้ชักมีดไล่แทง30แผลอาการสาหัสแม่เปิดใจอมรินทร์ทีวีลูกติดยาเพราะต้องไปแฝงตัวในกลุ่มพ่อค้ายาสุดท้ายหน่วยไม่เหลียวแลให้ออกจากราชการกลับมาอยู่บ้านตามมีตามเกิดสองลุงคู่ซีตั้งวงกงเหล้าเมาได้ที่เริ่มปากไม่ดีขอมีสัมพันธ์กับแม่เพื่อนลุงหัวร้อนหยิบค้อนต่อเข้าหัวสมองกระจายอมรินทร์ทีวีคลี่ปมโหดเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นกันแน่ ช็อกเด็ก16พกขวานเข้าโรงเรียนจามหัวรุ่นน้องดับสยองกลางโรงอาหารสางแค้นถูกบูลลี่เป็นปีไม่มีใครแก้งงผู้อำนวยการบอกเด็กทั้งคู่ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนความจริงคืออะไรไขปริศนาทั้งหมดไปพร้อมกันในทุบโต๊ะข่าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่1นะคะ วันนี้วันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 วันนี้อยู่กับคุณนพจรสใจเกษม ดิฉันกมลพรวรกุลและคุณเชียร์ที่คำพรค่ะ
กลางสัปดาห์แบบนี้อยากเริ่มข่าวแรกด้วยเรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นเพราะเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดสมุทรปราการเขาได้รับ
ค่ะ
ค่ะ
แจ้งนะฮะน้องเชียร์น้องเก๋บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคุ้มคลั่งแล้วขังตัวเองอยู่ในบ้านไม่ยอมออกไปไหนแล้วก็อาละวาดพังข้าวของอยู่ภายในบ้านเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งปั๊บรีบระดมกำลังแล้วอุปกรณ์ครบมือเลย
ค่ะ
ไปถึงปั๊บส่องดูก่อนข้างในเป็นยังไงบ้างแล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมลองดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
วอลขังใส่เสาขังใส่พี่
ไปเลยเด้อ ถ่ายรูปไปคนนะ ไหนเอ้ย มึงเข้ามาดิปืนไฟฟ้า มันพี่มัน
จอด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 
พี่ ยอม
สุดท้ายฮะคุณผู้ชมครับสยบด้วยปืนไฟฟ้าแต่กว่าจะช็อตแล้วหยุดได้เนี่ยเราจะได้ยินเสียงแตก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 ประมาณ
ค่ะ เหมือน 3-4 รอบนะพี่โจ๊ก
โอ้ไม่ยอมหยุดคลั่งเลย
ค่ะ
ที่เกิดเหตุบ้านหลังนี้อยู่ในซอยเทพารักษ์ 82 เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วตอนที่ได้รับแจ้งในช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆบอกผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่งอยู่ในบ้านขังตัวเองเจ้าหน้าที่มาถึงเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับซึ่งญาติพี่น้องเขาบอกว่าจริงๆแล้วแกเป็นคนดีนะขี่วินรับจ้างมีงานมีการทำแต่เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งออกอาการแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
มาคลั่งอยู่ในบ้านก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่พอช็อตเสร็จปั๊บนิ่งได้ที่แล้วก็พาไปสงบสติอารมณ์ต่อที่โรงพักแล้วเดี๋ยวก็คงต้องมีการประสานว่าอาการเนี้ยเกิดจากอะไรเห็นเขาบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
กว่าจะสงบได้20 นาที20
โอ้
โอ
นาทีเนี่ยใช้เวลาเกือบ10
้
นาทีในการแบบยิงไฟฟ้าใส่เขานะ
แต่จริงๆแล้วปืนไฟฟ้านี่โดนรอบแรกน่าจะมีผลแล้วนะ
เคยไปทำข่าวตอนที่เขาทดสอบกับทหารนะ
ค่ะ
ค่ะ
รอบเดียวทหารตัวบึกๆเนี่ยยังล่วงเลย
นั่นน่ะสิ
นี่ปกติมันต้องชาร์จไฟไหม
โอ้โห ต้องชาร์จ
อ่ะสงสัยไฟอ่อน <laughs> ยิงพี่เขาก็ต้องเกือบ20 นาที
ค่ะ
มาที่อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมคะพื้นที่ชลบุรีค่ะกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุเลยจะไปช่วยชาวบ้านในระหว่างที่จะไปช่วยชาวบ้านรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแต่บังเอิญว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าเมาหรือไม่พอใจอะไรกู้ภัยมีเรื่องมีปัญหาชกต่อยกับกู้ภัยค่ะผู้ชายคนนี้แหละสายชนนามสกุลดังด้วยนะ
อ๋อ
เป็นไรชน เก่งมาก ชน ออกไปอย่าจับกู ไปดิ ไม่ได้ ไปมาปล่อยมาตัวกูเนี่ยตัวกูมาดิ
เราพูดดีๆนะเนี่ย
ก็รู้พูดดีๆก็พอบอกไปเจ้าที่ผมอยู่ อยู่ฮะอยู่ไม่ได้ใครแจ้งอ่ะ
ใช่แล้วแจ้งพวกหนูทำไม
ไม่รู้เพราะเขาแจ้งคุณ
เห็นทวนทองใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เห็นสายชนเนาะทวนทองเนี่ยเป็นกลุ่มกู้ภัยค่ะได้รับแจ้งเหตุว่ามีกระบะทึบคันหนึ่งเนี่ยพุ่งชนชาวบ้าน
เห็นค่ะ
โอ้
เขาก็ต้องไปดูระหว่างนั้นน่ะเขาก็ต้องรอตำรวจมาไฟวาบๆเนี่ยตำรวจกำลังจะมารวมถึงเขาด้วยปรากฏว่าตามคำบอกเล่าสายชนมาซึ่งจริงไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์นะ
ครับ
ค่ะ
อ้าวไม่เกี่ยวอะไรเลยเหรอ
ไม่เกี่ยว
ก็มา
อ๋อ
แต่เหมือนพี่เขามากับชายฉกรรจ์อีกกลุ่มหนึ่งแล้วเอะอะโวยวายแล้วประมาณว่า
อ๋อ
มายุ่งวุ่นวายอะไรอยู่ตรงนี้
อ้าว
เดี๋ยว
ทำไมไม่จักไป
แล้วพี่สายชนมายุ่งอะไรกับเขา
กำลังคิดอยู่เหมือนกันเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแถวๆซอยโรงแป๊ะเขาไม้แก้วนะคะที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตามที่คุณทวนทองบอกเลยว่าระหว่างที่กำลังทำการรอตัวของตำรวจเข้ามาเคลียร์พื้นที่คุณพี่กลุ่มนี้แหละเดินเข้ามาโชว์นักเลงใส่ด่ากราดมีบางช่วงเนี่ยเห็นไหมภาพจากกล้องหน้ารถมี
เออ
ค่ะ
บางช่วงเนี่ยเอะอะโวยวายแล้วถามเขาด้วยนะว่าเหมือนอารมณ์ว่ามาทำอะไรพวกมึงกลับไปกันได้แล้วไม่มีคนเจ็บพวกมึงมาอยู่กันทำไมแถวนี้
อ้าว
เออ
ก็เขาเป็นกู้ภัยไงพี่เขาเป็นกู้ภัยหลังจากที่ทะเลาะกันแล้วมีการต่อยหมัดใส่คุณทวนทองปรากฏว่าเช็คไปเช็คมา
เออ นี่โอ้ย
อุ้ยเนี่ยเห็นไหมเอาตะลุมบอลกันขนาดนี้อันนี้ภาพจากกล้องของหน้ารถกู้ภัย
โอ้
อืม
เชื่อไหม
ครับ
ว่าเขากลัวหมายถึงคุณทวนทองนะเนื่องจากมีการพูดกันว่าคุณสายชนอะนามสกุลเหมือนนักการเมืองท้องถิ่นคนนึง
อืม
ลองฟังเสียงคุณทวนทองก่อนค่ะ
ที่ก่อเหตุนะครับเขาก็อยู่ที่เกิดเหตุนั่นแหละ ทีนี้เขาก็มาผมก็ลงมาสอบถามว่า ทีแรกเขาพูดก่อนเลยว่าอะไรนะไม่มีคนเจ็บไม่เป็นไรกลับไปเถอะ
อืม
แต่ทีนี้เราด้วยความที่อย่างสภาพที่เกิดเหตุที่เห็นนะมันมีเศษหินก้อนเบ้อเร่อเลย อยู่ถนนเราก็ต้องอยู่เราก็เลยบอกว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ครับเราต้องอยู่เพราะว่า มันคือเรายังไม่ทันพูดอะไรมากมายครับเราบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เราต้องอยู่แค่นี้เขาก็บอกว่าเอามึงจะอยู่ก็อยู่ไปแล้วค้ำคอเลยพอค้ำคอเสร็จปุ๊บ
อืม
เขาก็ พูดจาแบบ มีคลิปอยู่ครับว่าคลิปอยู่ว่าพูดจาแบบ เอาแบบด่าพวกเราอะไรครับด่าพวกเรา
ครับ
ก็ด่าพวกเราอ่ะแล้วพวกเราทำอะไรอ่ะแล้วพี่มาจากไหนเดี๋ยวก่อน
โอ้ โอ้เกี่ยวอะไรด้วยเดี๋ยวก่อน <laughs> ครับ
พี่ พี่เกี่ยวอะไรด้วยนะพี่
งงๆนะ
แต่วันนี้คุณผู้ชมครับเมื่อมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอมรินทร์ทีวีก็ต้องตามให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพทั้งหมดเพราะเราได้ไปเจอพี่สายชนด้วย
อืม
บอกนามสกุลได้เลยสายชนประกอบธรรมเป็นนามสกุลเดียวกับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยด้วยนี่ฮะแล้วภาพทางซ้ายมือก็คือเมื่อสักครู่เนี่ยคือรถกระบะตู้ทึบที่มันพุ่งเข้าชนกำแพงบ้านแล้ววันนี้เราได้คุยกับพี่สายชนเอาจริงๆพี่สายชนบอกว่าไอ้คนขับกระบะตู้ทึบเมื่อสักครู่เอาเปิดภาพทางขวามือหน่อย นี่คนขับกระบะตู้ทึบเนี่ยมันเป็นรุ่นน้องผมแล้วนั่งดื่มด้วยกันมาก่อนแล้วมันก็เมาตอนมันกลับขับรถกลับบ้านมันก็โทรมาหาผมแล้วว่าพี่ผมขับรถชนกำแพงบ้านคนแต่คุยกันแล้วเคลียร์กับเจ้าของบ้านแล้วไม่มีใครเจ็บเลยตกลงค่าเสียหายเดี๋ยวจะซ่อมกำแพงให้เท่านั้นเองก็โอเคแยกย้ายแต่พอกู้ภัยมาปั๊บผมก็เลยถามไม่มีคนเจ็บแล้วพี่จะมาทำไมกู้ภัยเนี่ยแต่กู้ภัยเขาสวนกลับมาไม่ดี
อ๋อ อืม
กู้ภัยเขาบอกว่าก็พวกผมเป็นเจ้าหน้าที่จะให้กลับได้ยังไงออกอาการเนี่ยพี่สายชนเขาบอกแหมผมเห็นแล้ว มันขวางหูขวางตาแล้วที่สำคัญคือกู้ภัยกลุ่มนี้เคยมีปัญหากับผมมาก่อน
อื
เคยมีอุบัติเหตุหน้าบ้านผมผมก็โทรแจ้งกู้ภัยพอเขามาปั๊บผมก็ถามทำไมมาช้าแต่กู้ภัยกลุ่มนี้เลยเขาบอกถ้ามาช้าแล้วทำไมถ้ารีบนักไม่พาคนเจ็บไปส่งเองซะล่ะ
ม อ้าว
คราวนี้มาเจอรอบสองผมก็เลยฉะเข้าให้
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแล้วผมไม่ได้แก้ข่าวไอ้เรื่อง เขาจะพูดว่านามสกุลอะไรเงี้ยจริงๆมันนามสกุลมันไม่เกี่ยวพี่นะ
อืม
มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับคน
อืม
ครับนามสกุลนี้เขาดีๆเยอะแยะไปครับคนตะเคียนเตี้ยนามสกุลประกอบทำเยอะแยะ
อืม
แล้วก็ ผมไม่อยากเขาไปโยงถึงนามสกุลอะไรไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของตัวบุคคล
ภายหลังเกิดเหตุเนี่ยพี่อยากพูดอะไรไม่อยากจะคุยกับทั้งชาวบ้านทั้งในเรื่องของนามสกุลในเรื่องของ เกี่ยวกับกู้ภัยหรือเรื่องที่ก่อเหตุเมื่อคืนนี้
ไอ้ผมก็อยากพูดนั่นแหละครับเพราะว่ากู้ภัยเขาก็ผมเข้าใจไอ้พวกนี้เขาอาสาเนาะ เขาก็ทำก็ช่วยเหลือคนนั่นแหละผมไม่ได้มีอคติอะไรกับกู้ภัย
ครับ
แล้วผมไม่ได้มีอคติอะไรกับเจ้าหน้าที่อะไรด้วย
อืม
แต่ว่าผมมีอคติกับคนบางคนคดีมาพูดไม่ดีกับผมอย่างเงี้ยมันก็มี คนเหมือนกันนะใช่ไหมพี่
อืม
เคืองมาก่อน
แต่พี่สายชนแกบอกเลยนะไม่มีแน่นอนไหว้สวยรวยกระเช้าดำเนินคดีก็ดำเนินคดีสิ
อ๋อพร้อมสู้เลย
พร้อมสู้เพราะเขาพี่เขาไม่ผิด
เอางั้นเลย ค่ะ
พี่เขาไม่ผิดพี่เขามั่นใจว่าพี่เขาไม่ผิดใช่ไหม
จ้ะเขามั่นใจ
โอเค
อ๋อพามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยแล้วกันผิดไม่ผิดว่ากันไปตามคลิปคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
คะปกติเนี่ยเราจะเคยเห็นเรื่องของการรณรงค์นะเวลาเจอรถที่มีสัญญาณฉุกเฉิน
ครับ
ค่ะ
รถกู้ภัยรถพยาบาลเนี่ยควรจะหลีกทางให้หรืออะไรเพราะว่ามันอาจจะเป็นนาทีชีวิตที่สำคัญเหตุการณ์นี้สาวคนโพสต์เขาบอกว่าไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองลองชมคลิปกันก่อนค่ะ
อืม
เป็น10ตำรวจโท
จ้ะ
2นายเลยแต่ตอนนี้เขายังไม่มีการเปิดเผยนะว่าสังกัดอะไรหน่วยไหนแต่ทางผู้กำกับสภ.บางแม่นางแล้วก็ทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีมาดูคดีนี้ด้วยตัวเองแล้วก็เดี๋ยวไปพิสูจน์กันแหละว่ามันจริงไหมกับไอ้สวยกล้วยทอดไอ้ถุงสีน้ำตาลที่น้องเก๋บอกเนี่ยใส่กล้วยทอดป่ะ
ค่ะ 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 อุ้ยนี่มาหาเจ้าหน้าที่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เอามาให้ผู้กำกับกินก่อน
อย่างนั้นเลยเหรอ
เอาคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของกินเรื่องนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะเพราะนอกจากอร่อยแล้วยังได้ลุ้นโชคด้วยเพราะเราจะมาฉลองวันเกิดนมตรามะลิกันคุณผู้ชมครับครบรอบ60 ปีกับแคมเปญยิ่งใหญ่เลยใครๆก็มีสิทธิ์เกิดจากโชคใหญ่กับวันเกิดมะลิ 60 ปี แจก 600 รางวัลกว่า 6 ล้านบาทนะครับมีรางวัลใหญ่เป็นกระป๋องทองคำมะลิมูลค่า 1 ล้านบาทเลยนี่ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี่นะฮะ
แคมเปญนี้เพื่อเป็นการขอบคุณผู้บริโภคและผู้ประกอบการที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนานตลอด 60 ปีค่ะบริษัทจึงได้ออกแคมเปญชิงโชควันเกิดมะลิ 60 ปีใครก็มีสิทธิ์ได้เกิดแจกกระป๋องนมมะลิทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทจี้ทองคำและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายทุกเดือนไปจนถึงสิ้นปีนะคะเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ตรามะลิรุ่นชิงโชคผลิตภัณฑ์ 16 รายการและเก็บชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์รุ่นชิงโชคเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์แล้วส่งมาที่ตู้ปน99ปนสสมุทรปราการ 10270 ค่ะคุณผู้ชมแจกกันทุกเดือนเลยเริ่มจากรางวัลครั้งที่ 1 ในวันอังคารที่ 25 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะและจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีครั้งที่ 1 ในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคมจนถึง 20 ธันวาคม 2566 นี้ค่ะ
นอกจากที่ผู้บริโภคจะได้ทานนมข้นหวานที่อร่อยและมีคุณภาพแล้วนะคะอยากให้ผู้บริโภคทุกคนมีส่วนร่วมกับแคมเปญที่ชิงโชคในครั้งนี้ค่ะยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากและคอยติดตามกิจกรรมของมะลิได้ทาง Facebook มะลิคลับเฟรนนะคะหรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ง่ายมาก อยากกินเลยตอนนี้นะ
โอ้จะนึกถึงความหอมหวานกลมกล่อมอยู่ที่ปากเนาะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะท้องน้ำลายไหล
จะแอบแล้วนะจะแอบกินแล้วนะ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับแล้วช่วงหน้าพามาดูเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าไปมีเรื่องกันที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วสักครู่หนึ่งกลับมาถึงกรุงเทพมาไล่ยิงกันต่อเพราะเคลียร์กันไม่จบสุดท้ายตายแล้วมีกล้องวงจรปิดหลักฐานชัดเจนแต่คดีไม่มีความคืบหน้าเดี๋ยวมาตามประเด็นนี้กันฮะ
นี่คือโอกาสที่ OR ร่วมสร้างให้เกิดขึ้นจริงและเราจะทำให้ตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นต่อไปร่วมสร้างโอกาสเพื่อทุกการเติบโตอย่างแท้จริง OR
พร้อม 3 4
เบรกแป๊บขอไปแซบกับ KFC ผู้พันแชร์กันวันพฤหัสวิงแซบ12 ชิ้น 159 บาทถึง 29 มิถุนายนนี้
ไมบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา 2,4-ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Shopee เอาใจสายช็อปแจกโค้ดส่งฟรีไม่อั้นทั้งแอป ขนสินค้าตัวท็อปแบบจัดเต็มเพียงกดเก็บโค้ดและช็อปสินค้าราคาดีที่ Shopee วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ ส่งฟรีต้อง Shopee
รู้ยังฟันโอมีแบบเหลี่ยม แถมมีรสใหม่ butter และชิป ฟันโอสแควร์อร่อย ลองเลย
ดอกต่ำ สงสัยไม่รู้ว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันขาขึ้น
ก็ยันให้อยู่ไง
สินเชื่อพร้อมบัตรติดล้อ ยันดอก 0.94%เร็วเดี๋ยวยันไม่อยู่
เอ้ยถ้าอยากทำอาหารไทยให้โอชา ใส่ผงปรุงรสหมูโอชาก็น่ากินถูกใจ โอชา โอชาอาหารไทยใช้โอชาจากตราชดา
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มาไลฟ์สดกัน ตัดผมมาไม่เข้ากับหน้าไม่เซลป่ะ รอผมยาวกว่านี้ก่อน ไม่ต้องรอ ใช้ซันซิลเลย มี Active Infusion ไบโอตินวิตามินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น 5 เท่า ผมยาวสวยเร็ว มันละ มาสะบัดผมยาวกัน เรื่องผมยาวต้องซันซิล
เปิดรับความซ่าจากแฟนต้า ไปเคี้ยวให้มันกว่าเดิม ไปฟินกับทุกรสชาติ จะรสไหนก็อร่อยเท่ากัน สนุกสุดซ่าจัดแฟนต้าคู่สแน็ค
ไมบาซินโอทีซีมินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา 2,4-ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Air Carrier Copper ล้ำกว่าเดิม สั่งงานผ่านมือถือ ทนด้วยคอยล์ทองแดง รับประกันสูงสุด 10 ปี คุ้มประหยัดไฟเบอร์ 5 ทนคุ้มล้ำกว่าเดิม เลือก Copper จาก
Carrier
มีครีม ต้องมีแยม
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อร่อยดิวเบอรี่คุกกี้
เตรียมตัวให้พร้อม สหกรุ๊ปแฟร์จัดใหญ่ศึกเจ้านักช็อป มหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่นักช็อปตัวจริงห้ามพลาด พบกับสินค้ากว่าพันรายการจากแบรนด์ชั้นนำวันที่ 29 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
แดดไม่มี ซักกี่ทีก็เหม็นอับซ้ำซากหมดห่วงเรื่องกลิ่นอับด้วย Breeze Excel Active Fresh มีเทคโนโลยี Anti Odor ช่วยลดปัญหากลิ่นอับซ้ำซากผ้าสะอาดไม่เหม็นอับ หอม Fresh แม้ไม่มีแดด Breeze Excel Active Fresh ลองเลย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยทิพย์ผลผลิตดีชีวิตดี เบลซิตเกิร์ตยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน และลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาครับคุณผู้ชมครับพามาดูเหตุการณ์นี้ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเขาบอกว่ามีร่างทรงคนหนึ่งได้รับการติดต่อนะ บอกว่าช่วยปัดเป่าช่วยทำให้ชีวิตมันดีขึ้นหน่อยได้ไหมเพราะว่ามันมีเรื่องมีราวเรื่องคดีความ ถ้าชนะคดีปั๊บเนี่ยเดี๋ยวจะยกที่ดินบางส่วนให้ แล้วสุดท้ายชนะคดีแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น พาพวกมารุมกระทืบร่างทรงซะอย่างนั้นเลย แล้วร่างทรงที่เขามาร้องเรียนเนี่ยนะชื่อป้าแมวคือแกบอกเลยนะฮะบอกว่าคือก็ไม่ยังงงอยู่เลยว่าเนี่ยมีคนมาติดต่อขอให้ช่วยปัดเป่าช่วยเหลือเรื่องคดีความดูหมออะไรให้หน่อยเพื่อที่ว่าคดีมันจะได้ชนะแล้วพอคดีชนะทำไมฉันโดนกระทืบอ่ะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
กำลังนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนแท้ๆแล้วก็มีภาพวงจรปิดเปิดคู่ขนานกันไปได้เลยเพราะ
ค่ะ
มันจะเห็นรถของกลุ่มคนก่อเหตุ
อืม
ขับเข้ามาในซอยตอนประมาณ 5:30 นเนี่ยนะฮะเข้ามากระทืบเนี่ยนะแค่ประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นเองกระทืบเสร็จปั๊บแกไปเลย
ใช่ พวกนี้นะคะเป็นชายต้องสงสัยประมาณ3คนเข้ามาแล้วก็มาก่อเหตุค่ะซึ่งจริงๆอ่ะป้าแมวเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาอธิบายกับเจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะหรือจะเป็นคู่กรณีที่ไม่พอใจเรา
ครับ
คือพอเราเนี่ยไปช่วยเหลืออีกฝั่งจนเขาชนะไอ้คนที่มันเป็นฝั่งแพ้คดีอ่ะมันเลยยกพวกมากระทืบป้าแมวหรือเปล่า
อืม อ๋อ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกแบบนั้นเขาก็เลยพยายามรวบรวมหลักฐานแล้วก็เอาไปแจ้งความดำเนินคดีให้กับตัวของเจ้าหน้าที่แล้วก็รวบรวมได้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละประกอบกับคลิปปรากฏว่าเราเลยส่งน้องพิงค์ค่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุตึกแถวที่อยู่ตรงกันข้ามนี่ในฝั่งบ้านที่เกิดเหตุกับป้าแมวไปถามชาวบ้านแถวนั้นว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
อ๋อ
มีใครเห็นบ้างไหมชาวบ้านบอกว่าวันก่อนเกิดเหตุนะมันมีคนเข้ามาสอบถามบ้านหมอดูอยู่ตรงไหน
อืม
เหมือนมาแบบดูลาดเราอ่ะ
อ๋อ
อา
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดเหตุเลยตอนนั้นน่ะเจ้าหน้าที่จากเทศบาลมาที่บ้านแล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบสวมเสื้อที่เป็นสัญลักษณ์ตำรวจมีป้ายแขวนด้วยนะ
ค่ะ
อืม
น้องบอกน้องพิงค์แบบเนี้ย
ฮะ
อืม
แล้วขับรถไม่มีโลโก้เข้ามาคุยกับหมอดูแล้วสักพักก็ออกไปก่อนที่คล้อยหลังไม่นานช่วงเย็นไอ้ชายฉกรรจ์3คนที่เข้ามากระทืบป้าแมวกับลูกศิษย์อ่ะมันมาค่ำๆแล้วหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่
อืม
ตำรวจเข้ามาอีกชุดหนึ่ง
อืม
สาเหตุป้าไม่รู้หรอกหมายถึงคนที่เล่าให้น้องตัวของน้องพิงค์ฟังอะนะแต่
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเอาจริงๆหมอดูคนนี้พักอยู่แถวนี้เป็น10 ปีแล้วปกติเขาก็ไม่สุงสิงกับใครนะลองฟังเสียงชาวบ้านที่ให้ข้อมูลเราหน่อยค่ะ
ใช่น่าจะรถกองปราบเห็นมานอกเครื่องแบบ
ทำไมเรารู้ว่าเป็นรถกองปราบอ่ะ
เห็นดูจากรถแล้วก็ป้ายทะเบียน พอตำรวจออกไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมันมีชุดที่ว่ามาทำร้ายร่างกาย
เข้ามา
ใช่แล้วก็แกบอกว่าแกที่ว่าได้ยินแกว่าสไตล์ว่าเหมือนนึกว่าพวกชุดตำรวจที่ว่ามาทำ
มาจับ
คิดว่าเป็นตำรวจ
อ๋อ
ที่ว่ามาทำร้ายร่างกาย
ซึ่งน้องพิงก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจสิคะผู้กำกับสภ.ดอนตูมว่า
ค่ะ
อ้าวทำไมมีรถตำรวจไปบ้านป้าแมวก่อนเกิดเหตุนะคะ
ใช่แต่ว่าทางผู้กำกับสภ.ดอนตูมนะคะก็บอกว่าชุดที่เข้าไปเกี่ยวไปก่อนหน้านี้นะคะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะลองฟังเสียงท่านผู้กำกับดูนะคะผู้กำกับอ๋อไม่มีขออภัยนะคะขออภัยค่ะ
คือตำรวจเนี่ยนะก็ผู้กำกับท่านบอกเลยบอกว่าจริงๆแล้ว ตำรวจชุดที่เข้าไปในจุดเกิดเหตุไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มคนที่ไปกระทืบป้าแมวนะ
ค่ะ ค่ะ
คือได้รับแจ้งปั๊บก็เข้าไปดูตรวจสอบที่เกิดเหตุเท่านั้นเองแล้วเขาไปก่อนแล้วด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่บ้านป้าแมวถูกร้องเรียนมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพราะถ้าคุณผู้ชมลองดูบริเวณหน้าบ้านป้าแมวนะฮะถ้าเปิดคู่ขนานกันไปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีพวกกระถางต้นไม้มีรูปปั้นเนี่ยวางอยู่ข้างหน้าแล้วก็ถูกร้องเรียนมาก่อนตำรวจเขาเฮ้ยไม่น่าจะเกี่ยวกับตำรวจเข้าไปยุ่งนะแต่
ค่ะ
น่าเกี่ยว
น่าจะเป็นเรื่องของการถูกร้องเรียนซึ่งวันนี้เราก็ได้คุยกับคุณสมรักมีใจดีเป็นนายกเทศมนตรีตำบลสามงามบอกตรวจสอบแล้วเอาจริงๆคือบ้านป้าแมวเคยถูกร้องเรียนจริงเพราะเขาร้องเรียนว่ามีการวางสิ่งกีดขวางรุกล้ำพื้นที่ถนนซึ่งเป็นที่สาธารณะ วางรูปปั้นดูน่ากลัวพอเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆแหละก็มีการพูดคุยกันเนี่ยนะแล้วก็ขอความร่วมมือย้ายรูปปั้นย้ายกระถางต้นไม้ขยับเข้าไปหน่อยได้ไหมสุดท้ายป้าแมวก็ยอมย้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทุกอย่างมันเคลียร์แล้วทางเทศบาลเองก็คิดว่าไอ้การที่ป้าแมวไปถูกรุมกระทืบเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับการวางสิ่งกีดขวางบนทางสาธารณะยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันจะเป็นเรื่องปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวหรือที่ป้าแมวไปช่วยให้คนบางคนชนะคดีแล้วบางคนแพ้คดีเลยไม่พอใจหรือเปล่าไม่พอใจความศักดิ์สิทธิ์ของป้าแมวหรือเปล่า
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ
โอ้โฮ
้ เนี่ยดูเนี่ยฮะโอ้
เดี๋ยวลองตรวจสอบกันดูอีกทีนึงนะคะเรื่องนี้ส่วนอีกหนึ่งเรื่องให้นักข่าวลงพื้นที่ไปเหมือนกันเขามาร้องเพจสายไหมต้องรอดค่ะเพราะว่าพี่ชายของเขาถูกยิงจนเสียชีวิตแล้วเอาจริงๆต้นเรื่องพี่ชายของเขาไม่ได้ไปมีปัญหากับคนกลุ่มนี้ด้วยนะคนกลุ่มนี้มีปัญหาตอนที่ไปเที่ยวกันก่อนหลังจากนั้นพอกลับเข้ามาในส่วนของพื้นที่กรุงเทพบังเอิญว่าลูกพี่ของคนกลุ่มนี้วิดีโอคอลมา
ใช่ ครับ
ส่วนพี่ชายพี่กำธรเป็นคน